สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามนะครับขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามสำหรับใครที่ติดตามอยู่อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการไปทำงานที่ประเทศเกาหลีมาฝากนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับผมเองนะครับก็จะสรุปนะครับเรื่องของคุณสมบัติการรับสมัครตำแหน่งงานเงื่อนไขนะฮะต่างๆที่ทางกรมแรงงานเขา ประกาศนะครับตามประกาศเลยนะครับเพราะว่า เรารอรับประกาศล่าสุดจะได้เตรียมตัวสำหรับผู้ที่จะนำไปเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับไปนำไปเป็นความรู้เพื่อที่จะเตรียมตัวได้ทันบางคนไม่มีข้อมูลนะครับว่าเอ๊ะจะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีเนี่ย นะครับจะเตรียมตัวยังไงนะครับจะเตรียมตัวยังไงให้ตัวเอง ได้ทันในการสมัครสอบในการเรียนนะครับแล้วก็การสอบภาษาเกาหลีสอบทักษะต่างๆนะครับวันนี้ผมก็เลย ทำคลิปสรุปรวมมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะบอกว่าถ้าใครอยากไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับไปผ่านกรมแรงงานจะดีกว่านะครับเพราะว่า ไปผ่านกรมแรงงานเนี่ยนะครับถูกกฎหมายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกฎหมายแรงงานที่เกาหลีเขาจะคุ้มครองเราด้วยนะครับในกรณีที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดหรือว่าประสบอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆมากมายเนี่ยทางกฎหมายเกาหลีนะครับกฎหมายแรงงานเกาหลีเขาจะคุ้มครองเราเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ไปแบบถูกกฎหมายดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะบอกเลยเรื่องคุณสมบัตินะครับของใครที่อยากจะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะฮะอันดับแรกต้องมีอายุ สิบแปดถึงสามสิบเก้า ปีบริบูรณ์ณวันสมัครนะครับซึ่งทางกรมแรงงานเนี่ยเขาจะทำสัญญา เอ็ม โอ ยู กับประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะ ส่งแรงงานไทยนะครับไปทำงานที่ประเทศเกาหลีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาเปิดรับสมัครอายุ สิบแปด ถึง สามสิบเก้า ปีบริบูรณ์นะครับณวันรับสมัครนะครับแล้วก็เป็นเพศชายเพศหญิงก็ได้นะครับไม่จำกัดวุฒินะครับแล้วก็ไม่เป็นเขาเรียกว่าตาบอดสีนะครับไม่เป็นโรคที่สังคมรังเกียจนะครับเขาเรียกว่าโรคซิฟิลิสวัณโรคนะครับหรือว่าโรคเอดส์อะไรพวกนี้นะครับโรคสังคมรังเกียจนะฮะหรือว่านะครับไม่เป็นผู้กระทำผิดนะครับต้องคดีอาญาไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคดีที่ร้ายแรงนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติ อันต่อมาก็คือ การถูกต้องห้ามเข้าประเทศ นะครับคือประเทศเกาหลีคล้ายๆกับว่าใครไปแบบ นะไปไปถึงที่เกาหลีแล้วโดนสแตมป์พาแล้วส่งกลับอันนี้ก็ ค่อยเคลียร์เป็นเคสไปนะฮะจริงๆแล้วเขาก็ห้ามอยู่กี่ปีไม่ไม่แน่ใจนะครับเพื่อที่จะได้ไปใหม่นะครับเพื่อที่จะลบล้างประวัติอันเดิมนะครับไปใหม่แล้วก็ ไม่เป็นผู้ต้องห้ามออกนอกประเทศนะครับจากประเทศไทยเหมือนกับดูคำสั่งว่าไม่ให้ออกนอกประเทศอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใครที่มีวีซ่า อี เก้า นะครับ อยู่ เขาเรียกว่าไม่เกินห้าปี ไม่ไม่เกินห้าปีหรือว่าห้าปีขึ้นไปเนี่ย ก็อันนี้เขาก็ห้ามไปนะครับ ส่วน ตำแหน่งงานนะครับที่เปิดรับสมัครงานจริงๆของเกาหลีมันจะมีอยู่สามประเภทนะครับก็คือประเภทอุตสาหกรรม นะครับประเภทอุตสาหกรรมเนี่ย คือถ้าจะบอกว่าผู้ชายเนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะครับถ้าไปงานอุตสาหกรรมเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้ไปส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดโอกาสจะได้ไปนะฮะ ก็มีน้อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไปนะฮะได้ไป แล้วอันดับที่สองก็คืองานเกษตรอุตสาหกรรมนะครับจะเป็นงาน เอ่องานประเภทที่ ใช้ แรงงานเยอะอยู่พอสมควรทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็จะได้ไปพอสมควรนะครับส่วนงานก่อสร้างจะเป็นงานประเภทของผู้ชายนะครับส่วนโดยส่วนมากเขาจะรับผู้ชายในงานก่อสร้างนะครับ อันนี้แต่แต่งานก่อสร้างนี่เขาบอกเงินดีอันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่เคยไปงานก่อสร้างนะฮะผมไปงานอุตสาหกรรมกับงานเกษตรสองอย่างนะครับ ก็นั่นคือตำแหน่งงานนะครับที่เขาจะเปิดรับสมัครแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับว่าทางกรมแรงงานเขาจะประกาศรับสมัครเมื่อใดนะครับทางกรมแรงงานเขาจะ ประกาศรับสมัครเมื่อใดเพราะว่าทางกรมแรงงานของเกาหลีนะครับเขาประกาศรับสมัคร ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ทั้งสิบหกประเทศสิบเจ็ดประเทศ ที่กำลังสอบเข้าไปอยู่นะครับช่วงนี้โควิดด้วยแหละอาจจะ เขาต้องทางเกาหลีเขาต้องการแรงงานเยอะผมคิดว่านะฮะ เขาต้องการแรงงานเยอะเพียงแต่ว่าช่วงนี้โควิดเขาก็เลยคัดกรองอาจจะมีการกำหนดเลื่อนการสอบรับสมัครไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะก็เตรียมตัวไว้เลยเรื่องของภาษาใครสนใจนะฮะเรื่องของภาษานี้ให้เตรียมตัวไว้เอ๊ะเราภาษาเราไปได้ไหมนะฮะนี่ ถ้าประกาศรับสมัคร มาเมื่อไหร่นะครับทางแรงงานเกาหลีทางเกาหลีนะครับประกาศมาที่ไทยเมื่อไหร่ไทยก็จะทำคำสั่งประกาศรับสมัครงานนะครับเพื่อที่ดำเนินการคัดเลือกสอบภาษาเกาหลี ภาษาเกาหลีของข้อสอบของเขานะครับจะเป็นภาษาเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ว่าแนวข้อสอบจะออกแบบต่างๆกัน นะครับอ่าแล้วก็ ใครที่สอบภาษาเกาหลีผ่านนะครับก็จะเป็นการสอบทักษะ ความรู้ทักษะด้านอุตสาหกรรมนะครับด้านงานเกษตรนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าการสอบสัมภาษณ์อย่างเงี้ยนะฮะการสอบสัมภาษณ์กับคนเกาหลี แล้วก็ การเขาเรียกว่าอะไรการทดสอบทักษะงาน แล้วก็สายตาสมรรถภาพ ต่างๆโดยรวมเขาเรียกว่า point system นะครับเป็นการเก็บคะแนนเก็บคะแนนระดับ point เขาจะตั้งเกณฑ์คะแนนไว้ถ้าเราสอบผ่าน คะแนนภาษาเท่าไหร่แล้วก็มารวมกับ point ของการสอบทักษะ นะครับก็ใครได้คะแนนผ่านเกณฑ์ นะครับใครได้คะแนนผ่านเกณฑ์ก็ถือว่าขึ้นลำดับไว้นะฮะก็เหมือนกับว่าเราแข่งกับตัวเราเองทำยังไงให้ได้คะแนนแบบสูงๆโอเคผ่านอย่างเงี้ยขึ้นบัญชีรายชื่อไว้นะฮะทางกรมแรงงานเขาจะขึ้นบัญชีรายชื่อไว้เพื่อที่จะคัดเลือกลำดับไป นะครับเมื่อโควต้ามาเมื่อไหร่เขาก็จะเรียกนะครับนายจ้างก็จะเรียกตัวเราเพื่อที่จะไปรับสัญญาจ้างที่กรมแรงงานนะครับส่วนค่าใช้จ่ายขั้นตอนต่างๆเดี๋ยวไว้ผมทำคลิปให้อีกทีนึงนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรอนะครับตอนนี้ก็คือรอทางกรมแรงงานประกาศ ว่าจะรับสมัครเมื่อใดโดยโดยส่วนมากแล้วนะครับถ้าไม่มีโควิดนะปีหนึ่งก็ประมาณสองครั้ง นะฮะช่วงนี้ก็ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่นะครับแล้วก็การที่จะไปรับสมัคร ก็ต้องมีการกดจองคิวนะเดี๋ยวนี้มีการกดจองคิวด้วยนะครับในเว็บไซต์นะครับของกรมแรงงานเลยกดจองคิวว่าจะไปรับสมัครที่ไหนนะครับเขาสมมุติว่าเขาเปิดสองวันหรือสามวันอย่างเงี้ย เราก็ต้องจองคิวว่าเราจะไปสมัครวันไหนนะครับวันที่หนึ่งวันที่สองหรือวันที่สามนี่นะครับแล้วก็ไปสมัครที่ใดนะครับที่นี่มีห้าศูนย์โดยส่วนมากแล้วผมมีห้าหกศูนย์การรับสมัครนะครับว่าจะเป็น ไม่รู้จำได้หมดหรือเปล่านะที่กรุงเทพนะครับก็จะมี เซียรังสิตนะครับกับดินแดงถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่ที่ดินแดงอ่ะถนนดินแดงอะฮะที่กรมแรงงานกลางอะฮะใครเคยไปนะฮะแล้วก็มีอุดรนะครับศูนย์รับสมัครอุดรลำปางนะครับโคราชเดี๋ยวนี้เปิดขอนแก่นนะครับมีขอนแก่นด้วยนะครับศูนย์การรับสมัครต้องดูว่าเขาจะรับสมัครตรงจุดไหนเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือเปิดจริงๆผมเห็น สี่ห้า จังหวัด นะครับอ่าสี่อ่าสี่ห้าจังหวัดนี่ที่เปิดนะครับเพียงแต่ว่าจะไปเปิดรับสมัครอาคารไหนอาคารไหนต้องรอดูประกาศอีกทีนึงนะครับเข้าใจนะแล้วก็มาดู การจองคิว นะการจองคิวรับสมัครก็ต้องลงในเว็บไซต์ให้เสร็จขั้นตอนแล้วก็ต้องไปตามนั้นแล้วใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น นั่นก็คือเรื่องของคุณสมบัตินะฮะการรับสมัครต่างๆ และที่สำคัญฝากไว้นิดนึงก็คือ เรื่องของการเรียนรู้เตรียมตัวเรียนภาษา เพราะว่าสำคัญเลยใครที่ ทำงานมีงานประจำดีอยู่แล้วนะฮะก็อยากให้ทำงานประจำนั้นต่อไปอย่าไปอย่าอย่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยนะฮะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนงานใครที่จะเปลี่ยนงานหรือว่าจะทำงานที่ เกาหลีเนี่ยนะครับก็ ต้องเรียนเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับต้องเรียนเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆก็คล้ายๆกับว่า ลองลองทดสอบตัวเองดูก่อนว่าตัวเองเข้าใจภาษาไหมเรียนภาษาแล้วเข้าใจระดับไหนสามารถที่จะ ดูดูแนวได้ไหมแนวมันเป็นยังไงบ้างนะฮะแนวข้อสอบออกแบบไหนนะครับก็จะได้ดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆที่ทางกรมแรงงานประกาศเช่นการเปิดรับสมัครจะต้องรับสมัครยังไง มีค่าใช้จ่ายค่าสมัครยังไงเอกสารหลักฐานใช้อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ สมมติว่าสอบผ่านแล้วนะฮะสมสมมตินะฮะให้ให้คำนวณคร่าวๆดูรายละเอียดต่างๆไปสมมติว่าสอบผ่านแล้วมีค่าตรวจโรคเท่าไหร่นะฮะค่าทำจัดทำหนังสือเดินทางเท่าไหร่นะฮะค่าจัดทำวีซ่าเท่าไหร่ค่าเรียนอบรมเตรียมบินเท่าไหร่นะฮะค่าเดินทางเท่าไหร่ค่าตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่แล้วก็รวมเงินติดตัวที่จะไปด้วยเท่าไหร่เพื่อที่เขาเรียกว่าจะได้ประมาณการคร่าวๆค่าใช้จ่ายให้เราได้เตรียมตัวนะบางคนทำงานเก็บเงินอยู่รอเปิดรับสมัครจะได้ไปอย่างนี้นะฮะก็มียังไงใครที่ไปแล้วก็ขอให้สู้ๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปก็ให้ตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปสู้ต่อนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปไว้คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องอะไรดีๆมาฝากนะครับ สวัสดีครับ